ลัคนาราศีมังกร 1-15 ตุลาคมนี้ เซนแรงงานก็รุ่งแล้วมีป๋าดัน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน และท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ขอต้อนรับเข้าสู่ช anel ของอาจารย์เกตเทวาครับ คลิปนี้เป็นคำทำนายครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมครับ โดยใช้โหราศาสตร์ไทยจึงเหมาะกับลัคนาเกิดครับ จะแม่นยำมาก แต่ถ้าจำเวลาเกิดไม่ได้มาฟังเป็นราศีแทนได้ครับ แต่ถ้าอยากรู้ลัคนานะครับ และจำเวลาเกิดได้นะครับ ให้เข้าไปที่ Google เลยนะครับ ค้นหาคำว่าเบอร์ฟันธงครับ จะได้ภาพนี้ขึ้นมาครับ แล้วเราก็ไปกรอกกันเลยนะครับ วันเกิดเดือนเกิดพศเกิด เวลาเกิดและจังหวัดที่เกิดครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าค้นหาเบอร์ฟันธงครับ ก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมาครับ ก็ไปดูในกรอบแดงนี้ได้เลยนะครับ ว่าลัคนาเราสถิตอยู่ในราศีอะไรนะครับ ก็มาฟังลัคนานั้นๆของอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับ แล้วก่อนฟังครับกดติดตาม กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ลัคนาราศีมังกรครับ เราจะดูครบเลยนะครับ การเงินการงานโชคลาภความรักบริวารลูกสุขภาพเลขนำโชคและอื่นๆครับ เรามาเริ่มที่การเงินกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกแล้วนะครับ ว่าดาวเกตเลข9นะครับ ดาวเทวดาครับ ยังเล็งลัคนาเราอยู่ครับ เพราะฉะนั้นนะเซนแรงฝันแม่นเทพเทวาประทานให้โชคให้ลาภให้เงินให้ทอง อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราได้เงินมากขึ้นนะครับ ตรงนี้เพราะนั้นก็หมั่นไหว้พระสวดมนต์ทำบุญเยอะๆเลยครับ ช่วงเวลานี้ครับจะได้ครับ เพราะอีกไม่นานดาวเกตก็จะย้ายแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับ มีดาวพฤหัสครับ ย้ายลงมาทับลัคนามังกรเราเลยนะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนสนับสนุน มีป๋าดันนั่นเองก็ได้นะครับ จังหวะนี้นะครับ เพราะนั้นเป็นจังหวะที่ดีครับ ที่เราจะกระทำนะครับ แล้วก็อาจจะมีมุมเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ก็จะทำให้เราได้ดิบได้ดีนะครับเจริญรุ่งเรือง 2 ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เป็นคู่การเปลี่ยนแปลงและเป็นการเปลี่ยนแปลงในลำดับสุดท้ายจังหวะสุดท้ายแล้ว ดาว2ดวงนี้จะไม่มาเจอกันอีกหลายสิบปีเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยครับ จะมีมุมที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วได้เงินดีครับอันนี้บอกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรต้องปรับต้องเปลี่ยนจัดการได้เลยครับ อย่าช้าครับ โลกเปลี่ยนไปเยอะแล้วครับ New Normal ก็มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ ปรับจะเปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะนั้นก็เลยต้องฝากตรงนี้ไว้ด้วยเลยนะครับ ส่วนเรื่องการเงินคือดาวราหูเห็นไหมครับ ก็มีดาวศุกร์มาเล็งตั้งแต่วันที่3ตุลาคมครับ นั่นไงครับ แสดงว่าเงินเนี่ยก็ได้มาจากการงาน ได้มาจากบริวารพระปุตตะคือภพบริวาร ได้จากการเสี่ยงโชค อยู่ในเรือนลาภะมีโชคมีลาภเข้ามาเสริมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยจังหวะนี้นะ ผมถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ดูสิครับภพอริมรณะวินาศไม่มีดาวเลยนะครับ และแถมภพสุภะมีทั้งดาวอาทิตย์อังคารดาวพุธเนี่ย มาโคจรอยู่ในเรือนที่ดีงามมากภพสุภะนี่ภพจอมฟ้าเลยนะครับภพแห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอแค่ตั้งใจมุ่งมั่นบวกกับอึดถึกทนครับ เนี่ยได้เงินได้ทองแน่นอนนะดาวพฤหัสก็เป็นนิดเนี่ยแสดงว่าต้องซิกแซกบ้างซิกแซกคือมีแผน1แผน2นะครับมีแผนซ้อนแผนทำอะไรต้องเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมมี process มากขึ้นต้องเข้าใจตรงนี้นะครับถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วก็ทำไปเลยครับเงินทองมาอย่างแน่นอนครับ การงานครับการงานดาวศุกร์ครับดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนลาภะแต่เป็นปะครับแสดงว่ามีเกณฑ์นะครับจะได้งานของคนอื่นหรือมีเจ้านายเอางานของคนอื่นมาให้เราทำแรกๆเราอาจจะไม่ชอบนะครับแต่อยู่ในเรือนลาภะทำไปเลยครับแล้วจะดีครับเนี่ยโดยเฉพาะคนทำงานประจำจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ถูกไหมครับเพราะเราไม่สามารถจะเลือกงานที่เราต้องการได้นะครับเพราะนั้นเราก็ทำตามนี้ได้เลย นะครับงานไม่ตรงงานซิกแซกบ้างงานที่มันอาจจะไม่ได้ถูกใจบ้างแต่ทำไปเถอะครับแล้วเดี๋ยวจะ ได้ดิบได้ดีได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภครับ ส่วนคนทำธุรกิจล่ะครับก็แน่นอนครับจังหวะนี้เราเลือกได้ใช่ไหมครับเราก็จะต้องทำงานให้มากขึ้นเพราะงานเนี่ยมันเป็นประเกษตรอาจจะได้ผลสำเร็จครึ่งเดียวเมื่อเรารู้อย่างนี้ทำยังไงก็ทำ2เท่าสิครับ2เท่า3เท่าใส่ไปเลยไม่ต้องยั้งครับ นะโชคลาภที่จะได้เพียงครึ่งเดียวก็จะได้มา2เท่า3เท่าหรือทำงานหลายๆงานทำหลายๆจ็อบเห็นไหมครับทำมากขึ้น ผลตอบแทนก็จะได้มากขึ้นเพราะเราเป็นเจ้าของธุรกิจทำแล้วสำเร็จไหมสำเร็จสิครับโอ้โหดาวเสาร์เป็นเกษตรดาวประจำตัวเราก็เดินหน้าแล้วด้วยนะครับมั่นคงทำอะไรก็ไปข้างหน้าก้าวหน้าปบปับปับปับเดินหน้าแบบรวดเร็วฉับไว ดาวพฤหัสก็มีคนมาค้ำคนมาดันคนมาสนับสนุนเห็นไหมดาวการงานก็อยู่ในเรือนลาภะดาวพุธก็อยู่ในภพสุภะอาทิตย์อังคารก็ภพสุภะนะไม่ว่าจะงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินของกินงานต่างประเทศงานเจรจาสื่อสารออนไลน์โอ้โหได้หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นยังดีต่อเนื่องครับชาวมังกรนะได้เฮแล้วนะครับถึงจะเหนื่อยยังไงก็มีความสุขครับจังหวะนี้ดีใจด้วยเลยนะครับลุยเลยครับการงานนะครับ โชคลาภครับ โชคลาภก็ดาวอังคารนะครับเป็นมหาจักรอยู่ในภพสุภะแต่มีดาวศุกร์มาลอยครับนั่นแหละโอ้บอกเลยโดดเด่นมากกรรมะลาภะคือได้โชคจากงานมากกว่าที่จะได้จากการเสี่ยงโชคเช่นทำงานแล้วทำธุรกิจหรือไปติดต่องานแล้วเขาซื้อเขาเซเยสงานสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ และอันนี้แนะนำเลยนะครับเคล็ดลับสมมุติเราไปติดต่องานที่ไหนนะครับเช่นเราไปติดต่องานที่ โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลนี้เลขที่อะไรเอาเลขตรงนั้นไปเล่นหรือเราไปติดต่องานที่บ้านลูกค้าบ้านลูกค้าเลขที่อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเลขเขาไปเล่นเราไปติดต่องานเกี่ยวกับรถทะเบียนรถใช้รถอะไรขับเอาเลขตรงนั้นไปเสี่ยงโชคมีมุมจะถูกครับเพราะมันได้มาจากการงานกรรมะลาภะนะครับแล้วถ้าซื้อที่วัดได้ก็ยิ่งดีนะครับ หรือซื้อแถวๆที่มันเป็นโลจิสติกรับส่งของหรือไปรษณีย์นะครับก็จะเพิ่มโอกาสถูกได้มากขึ้นแต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าจังหวะนี้นะครับยังมีโชคมีลาภมีงานมีความสำเร็จเข้ามาเยือนเราอยู่ครับนะดาวอยู่ในมุมที่ดีต้องรีบทำนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าดาวศุกร์ย้ายไปวินาศเนี่ยจะลำบากนะครับเรื่องโชคลาภนะเพราะฉะนั้นลุยทำได้เลยนะครับ ความรักกันบ้าง ความรักนี่มีมุมจะปั่นป่วนนิดหน่อยก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ เพราะดาวเกตมาเล็งลัคนาเนี่ยครับจะมีเกณฑ์ปั่นป่วนดาวเกตไปอยู่ในเรือนคนรักแนะนำพาคนรักไปทำบุญหรือถ้าเป็นแฟนกำลังศึกษาดูใจพากันไปทำบุญเลยครับจะประสบความสำเร็จได้ลงเอยได้ครองคู่กันอย่างแน่นอนครับและดาวพฤหัสก็มาทับลัคนาก็จะส่งเสริมในเรื่องคู่เรื่องความรักกันด้วยนะครับและดาวศุกร์ก็โยกหลังเนี่ยมีเกณฑ์เขาเรียกมีลาภปากอิ่มจังตังอยู่ครบได้ด้วยนะครับในจังหวะนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นใครโสดเรียนรู้ได้นะครับใครมีคู่ดูแลพาไปกินไปเที่ยวนะครับไป entertain หรือพากันทำบุญได้เลยครับจะอยู่ในมุมที่ดีครับดูแล้วสดใสครับผม บริวารและลูกครับ ก็ดาวศุกร์แหละครับนะพบปุตตะเนี่ยนะไปเล็งกับดาวราหูโอ้แสดงว่าลูกนี่มีเกณฑ์จะลุ่มหลงติดเกมติดอะไรบางอย่างนะต้องให้สติเขานะครับอันเนี้ยบอกเลยนะเขาจะดีแล้วเขาเป็นปะปุปะปะด้วยนะอาจจะเรียกว่า ไม่ค่อยแข็งแรงมากนักในช่วงเวลานี้ก็ได้ก็ดูแลสุขภาพด้วยแต่ที่แน่ๆดาวลูกไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยก็สอบถามเลขจากลูกได้เหมือนกันนะครับแล้วเราก็เอาไปเสี่ยงโชคลูกบอกเลขอะไรหรือลูกกำลังทำอะไรอยู่ที่มันเกี่ยวที่มันเป็นตัวเลขครับเราเอาตรงนั้นมาเล่นได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องบริวารนะครับก็ บริวารอยู่ในเรือนลาภะถือว่าดีครับแต่เรียกว่าจะทำให้เราได้ครึ่งเดียวอ่ะก็ดีกว่าไม่ได้เลยถูกไหมครับเพราะนั้นก็กระจายงานให้ทำได้เลยหรือว่าถ้ารู้ว่าจะได้ไม่เต็มที่เราก็ต้องทำให้เต็มที่เลยเราไปประกบด้วยนะครับก็จะยิ่งดีครับผลตอบแทนจะได้เต็มไม้เต็มมือเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ สุขภาพบอกเลยครับดาวเสาร์เดินหน้าเต็มกำลังแล้วครับกลับมาสตรองกลับมาแข็งแรงครับ โรคภัยที่มีอยู่หายครับเจอหมอดีรักษาได้หมดครับ นะ ดาวอริมรณะวินาศไม่มีดาวเลยโอ้โหเรียกว่าโดดเด่นมากครับจังหวะนี้คือใช้พละกำลังกายพลังใจสติปัญญาที่มีครับจะพาสำเร็จพาร่ำรวยลุยได้เลยครับ เลขนำโชคครับ เท่าที่ดูมีเลข600มาแล้วนะครับ ลองดูนะครับมี6มี9มี5มี7ครับอันนี้ฝากไว้เลยนะครับโดดเด่นมากนะ และแนะนำนะครับทำบุญนะไม่ว่าจะไหว้ พระเศรษฐีนวโกฏก็ได้นะครับโดดเด่นแล้วก็ปู่พญานาค7 เศียร 9 เศียรอะไรเนี่ยไปทำได้เลยนะครับจะยิ่งดีแล้วก็ไหว้พระพิฆเนศด้วยครับจะเสริมดวงของเราได้อย่างแน่นอนครับ และนี่คือบทสรุปคำทำนายจากคัมภีร์ทางโหราศาสตร์ในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับถ้าท่านได้ฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดครับตรงนี้เลยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้านะครับแบบนี้เลยนะครับไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับติดตามได้เลยครับ และท่านใดสนใจอยากดูดวงเจาะลึกเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะดูดวงแม่นๆเนี่ยต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรครับว่าจะได้ไหมจะดีไหมจะสมหวังไหมนะครับตรงนี้บอกได้หมดเลยนะครับแล้วถามว่าเริ่มต้นอย่างไรต้องทำอย่างไรดูแล้วได้อะไรบ้างก็ฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง add ไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา